ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC ทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้กะป้าต๋อยกะสิพามาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะ มาขอโชคขอลาภ มาขอต่อ มาตามต่อขอต่อกับศาลปู่พญาเต่าค่ะ มื้อนี้กะเดินทางมานำกันสองคนเนาะค่ะเนาะ มากับน้องน้ำ Channel เนาะค่ะ ป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ น้องน้ำ Channel มื้อนี้เดินทางมาหาปู่ สิมาขอโชคขอลาภนำปู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาตอนกลางวันเนาะค่ะ ผู้ใดเพิ่นก็บ่ว่างเนาะค่ะ หนุ่มอาร์มเพิ่นก็ไปธุระ แล้วก็มาวินก็ไปเฮ็ดงานเพิ่นเนาะ เลยบ่ว่าง มื้อนี้ก็เลยฝนหยุดตกเนาะค่ะ เมื่อคืนฝนตกเบิดคืนค่ะท่านผู้ชม พอตอนเช้านึกว่าสิบ่หยุด พอดีฝนหยุดก็เลยพากันมาเนาะค่ะเนาะ มาขอต่อตามต่อกับศาลปู่พญาเต่าค่ะ เป็นงวดของวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นี้เนาะค่ะ ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดี เฮงๆรวยๆกับศาลปู่พญาเต่าเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อ ช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ แล้วก็น้องน้ำ Channel เนาะค่ะ พร้อมกับทีมงานล่ะค่ะท่านผู้ชม บ่ว่าสิเป็นบ่าวแพ็ก Channel มาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแลคนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อค่ะ กดให้เป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ กะกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเนาะค่ะเนาะ กะสำหรับคำคอมเมนต์ติเตือนทุกๆท่านที่เม้นมาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะป้าต๋อยก็สิมาตามต่อเนาะค่ะเนาะมาตามต่อขอโชคขอลาภกับปู่พญาเต่าค่ะ เพื่อไปฝาก FC ทางบ้าน ค่ะป้าต๋อยก็มาหาเป็นเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งบริเวณรอบๆเนาะค่ะเนาะว่า เป็นจังใดแต่ว่างาไม้หักค่ะท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะเดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่เนาะค่ะเนาะบริเวณ รอบๆศาลปู่พญาเต่า ฝนตกพึ่งหยุดพึ่งเศร้าเนาะค่ะท่านผู้ชม เบิ่งดูนี่ สิว่าแต่ กิ่งไม้ทำไมหักบ่อยจังบ่หักบ่อยสิไปไสเนาะ ท่านผู้ชมเบิ่งดูเนี่ย งาไม้หักลงมาบ่แม่นงาน้อยๆนะ มีแต่รุ่นนี้เลยค่ะท่านผู้ชมเนี่ย นี่มันหักลงเนาะค่ะมันเป็นงาตาย นะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิส่องให้เบิ่ง เห็นงานั่นบ่ เนี่ยงานี่ห้อยตกต้นนี่เนี่ย เห็นบ่ค่ะท่านผู้ชมเนี่ย พร้อมที่สิหลุดลงมาเมื่อใดก็ได้เด้นี่เนาะค่ะนี่พร้อมที่สิหลุดลงมาเมื่อใดก็ได้งาบักใหญ่หนึ่ง ซึ่งมันหักจากด้านบนแล้วเนาะค่ะเนาะนี่เหลือแต่มันสิหักเหลือแต่มันสิตกลงมา เนี่ยก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ งาไม้ตายหลายท่านผู้ชม FC เพิ่นก็ว่างาไม้อีหยังคือหักลงดูแถบ่หักลงดูสิไปไสเบิ่งดู ท่านผู้ชมเบิ่งดู มันก็มีแต่งาไม้งาตาย เนาะค่ะ งาตายเนาะค่ะท่านผู้ชมมันก็หัก แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะอยู่ทางบ้านป้าต๋อยน้ำกำลังขึ้น เนี่ยอยู่ศาลปู่พญาเต่าน้ำก็ใกล้สิฮอดศาลปู่แล้วเนาะค่ะเนาะนี่เบิ่งเอา นี่มันสิ เอ่อขึ้นมาเลยถ้ามันนี่ แล้วก็สิท่วม นี่เนาะค่ะ พายุกำลังเข้า งาไม้ ก็หลายหักใส่หักลงมา ดีนะที่บ่หักถืกไส เห็ดปวกมาแต่ไส เบิ่งน้องน้ำว่าเห็ดปวกว่าซั่น
เห็ดปวกบ่
บ่ ไส
นี่ไหม
บ่แม่น เห็ดปวกมันต้องขาขาวๆ อันนี้บ่แม่นเห็ดปวก แม่นช่วงนี้ก็เห็ดกำลังออกผู้เพิ่นไปเก็บเห็ดเพิ่นก็ได้ผู้ละตาสองตาพุ่น เนี่ย ระวังตางาไม้ล่ะมันหักมาลงมาบ่ทันได้เบิดเด้นั่น แม่นฮอยแมคโครเพิ่นจกแหม แมคโครเพิ่นจก เพิ่นว่าสิ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง เจ้าของนาเพิ่นเอาแมคโครมาจก เพิ่นว่าสิจกเป็นนาเนาะค่ะ เพิ่นสิบุกเบิกหม่องนี้เป็นนา เนี่ยเป็นสร้างอยู่นะคะท่านผู้ชม แต่ว่ารถแมคโครนี่ เขามาจกบ่ได้เนาะค่ะ ต้องมีอันเป็นไปแหมค่ะ รถแมคโครฟันหักเนาะค่ะเนาะ ฟันหัก สตาร์ทบ่ติด นี่ค่ะท่านผู้ชม บ่เชื่ออย่าลบหลู่ ศักดิ์สิทธิ์อีหลีกับปู่พญาเต่า เพิ่นว่าสิเฮ็ดเป็นไฮ่ เป็นที่นาเนาะค่ะ บัดทีนี้มาเฮ็ดจั่งใดมันก็เฮ็ดบ่ได้ บัดทีนี้เพิ่นเลยว่า ยกสถานที่หม่องนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ตรงนี้ ตรงศาลปู่นี่ให้กับปู่พญาเต่า ให้กับศาลปู่ สิบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา สิบ่ได้ทำการเกษตรเนาะค่ะเนาะ
เป็นตาท่วมอีกบ่นี่แม่
บ่แน่ท่วม ก็ว่าสิท่วมหยังติ น้ำมันเอ่อเข้ามาเรื่อยๆ บัดทีนี้น้ำห้วยก็ขึ้น น้ำกำลังไหลเข้าไฮ่เข้านาคนเดี๋ยวนี้เนาะค่ะ แต่ว่าก็คันท่วมก็สิท่วมแต่ไฮ่แต่นาล่ะค่ะ บ่ท่วมบ้านดอก บ่คือทางภาคเหนือ ภาคเหนือเพิ่นท่วมเฮือนซานบ้านซองมันก็ท่วม คิดว่าสิท่วมอยู่ดอกค่ะปีนี้ เพราะว่าน้ำมันกำลังขึ้น นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ขี่รถเข้ามาเนาะค่ะกับน้องน้ำ แต่ว่าบ่ได้เปิดกล้องเนาะค่ะเนาะ พอใกล้สิฮอดศาลปู่ งูเลื้อยตัดหน้าค่ะ โอ้ย เว้าแล้วขนคิงลุก เบิ่งดูท่านผู้ชม ขนลุกเลย งูเลื้อยตัดหน้า ทะเบียนรถเนาะค่ะ 4144 เนาะค่ะท่าน นะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ หาแนวทางให้ท่านผู้ชมแต่ละหม่องแต่ละบ่อน
สันหลังค่ะ เป็น
นี่ขนคิงลุกเลย นี่เนาะค่ะ ง่าไม้ ง่าไม้ก็หักลงเรื่อยๆ แต่ว่าระวังเด้อน้องน้ำเด้อ ง่าตายมันหลาย ยิ่งหม่องนี้เนาะค่ะ นี่ เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิว่าง่าไม้อิหยังคือหักดูหักบ่อยแท้ นี่มันสิยืนตาย มันสิเป็นง่าตายแบบนี้เนาะค่ะ เนี่ย มันสิเป็นง่าตาย นี่ มันตายแล้วเด้ค่ะ มันพร้อมสิหักลงทุกเมื่อเลยง่านี่ นี่ ส่องให้เบิ่งเดี๋ยวสิว่า เอ้า ง่าไม้อิหยังคือหักลงดูลงบ่อยแท้ มันก็เป็นประมาณนี้เนาะค่ะ ง่าบักใหญ่เลยเนี่ย อีกง่าหนึ่งค้างอยู่เทิงนี่ หม่องซื่อนั่งขอกราบไหว้ปู่พอดีพอดีเลย ระวัง นั่น นี่เด้ง่าใหญ่ๆ นี่เห็นบ่ นี่ง่านี่กะ นี่ ง่าตายมันหลายค่ะท่านผู้ชม แต่ว่านั่งก็ต้องระวัง พุ้น ทางนั้นเห็นบ่ หม่องข้างศาลปู่นั่น ง่าใหญ่คือกัน ที่กิ่งไม้เล็กๆ น้อยๆ เมื่อคืนฝนตกเบิดคืนเนาะค่ะ ก็หักหล่นลงมา เดี๋ยวสิได้กวาดทำความสะอาดอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิได้กวาดทำความสะอาดให้ปู่อยู่ สาธุเด้อปู่ลูกหลาน พร้อมกับทีมงาน FC ทางบ้านเนาะค่ะเนาะ
ที่งาใหม่หล่นลงมานี่ล่ะ
มาขอโชคขอลาภนำปู่ก็ขอให้ปู่เปิดโชคเปิดดวงให้กับ FC ทางบ้านนำแน่ งวดนี้งวดวันที่1 ตุลาคม 2567 นี้ กากะหลายหลายค่ะท่านผู้ชมกากะฮ้อง ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
เตรียมของกราบไหว้ปู่นะคะ
เดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียน กราบไหว้ขอโชคขอลาภนำปู่เนาะไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ทั้งสองช่องนะคะ ทั้งช่องป้าต๋อยแล้วก็ช่องน้องน้ำนะคะ
ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ มันจืน จืนเชื้อแชะแล้วก็นั่งบ่ได้เนาะค่ะเนาะเปียก เทิงลืมเอาสาดมานำล่ะค่ะท่านผู้ชมก็เลยสิพากัน นั่งยองๆเอา เดี๋ยวไปเตรียมของเนาะค่ะเนาะ
ไม่เพิ่น ไม่นำผู้เดียวต้องเอาสองอัน เพิ่นบ่ให้ไผเด้อค่ะ เพิ่นใส่เองผู้เดียว
เดี๋ยวไปเตรียมของให้กราบไหว้ขอโชคขอลาภกับปู่ เดี๋ยวสิได้เตรียมของ ขออนุญาตยืนเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้เพราะว่าหยังติ
มันเปียกเนาะค่ะทุกคน
แม่นค่ะมันเปียก ฝนตกของก็เซา
เอามา คันว่าถ้าฝนตกก็ มด อิหยังก็หลายเนาะค่ะ เออ
เดี๋ยวเตรียมดอกไม้ธูปเทียนมื้อนี้ก็ได้บักลองกองมาถวายปู่นำ งวดที่แล้ว เข้าอยู่เดะเนาะน้องน้ำมากับหนุ่มอามก็เข้าอยู่แม่นบ่
แม่นค่ะงวดที่แล้ว เข้าเทิง สอง เข้าเทิงบนเทิงล่าง
อืม งวดที่แล้วก็6662เนาะค่ะ662กับ37บ่
แม่น
ก็เข้าอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ถือว่าปู่พญาเต่านี่เนาะค่ะเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภกับ FC มาเรื่อยๆ
เอาตรงๆเด้อค่ะ มา งวดใดก็เข้างวดนั้นเด้อค่ะ
บ่ผิดหวังค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นให้ทุกงวดเด้อค่ะบอกง่ายๆซะ ปู่พญาเต่าเพิ่นให้ทุกงวดนะคะทุกคน
ครบแล้วบ่
ธูปเลย เลข เอาไว้ วันนี้ก็ จะมาขอเลขธูปนะคะแล้วก็เลขเซียมซีนะคะทุกคน ขอเลขธูปกับเลขเซียมซีเนาะค่ะ
แต่ว่าก็สิได้ฟ้าวขอล่ะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
ย่านฝนตก
มันมืดครึ้มมื้อนี้บ่มีแดดเบิดมื้อเลย
ย่านฝนตกเนาะค่ะ เดี๋ยวยามไปเมืองกล่องป้าต๋อยกัน <laughs> เพราะว่ากล่องเพิ่นนี่มักสีดับเนาะค่ะทุกคน
กล้องเริ่มร่วนล่ะ
กล่องเพิ่นสิมักดับ
ปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกหลานมาหาปู่ตั้งใจมาขอโชคขอลาภกับปู่ มากันน้องน้ำสองคนค่ะปู่ขอให้ปู่ให้เข้าเด้อปู่เอ้ย
เสียงหยัง
เสียงหยังก็ตั้งสติคือบ่ตื่นบ่ท่วงแต่ว่าเงียบๆค่ะท่านผู้ชม ได้ยินแต่เสียงนกเสียงกาเนาะค่ะเนาะ ฝนตกลิ้นก็บ่มีผู้ใดออกทงออกทาหรอกค่ะ เดี๋ยวสิขอปักไว้นี่เลย ขอสามตัวเด้อปู่เอ้ยสามตัวตรงๆเลย
กล้องอย่าดับเด้อกล้อง
แต่ว่ามืดมาอยู่ค่ะท่านผู้ชมย่านฝนตก ก็คือ ขอฟ้าวขอแล้วก็สิ ปู่เพิ่นให้แล้วก็สิกลับเลยเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตนั่งยองๆนะคะทุกคน
นั่งยองย่อ นั่งยองย่อเอาเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมกราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรกับปู่พญาเต่าไปนำกันเนาะค่ะเนาะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเอาน้องน้ำขอเลยเพราะว่าเพิ่นถือชะตากับน้องน้ำ
สาธุปู่พญาเต่า มื้อนี้ลูกหลาน ช่องน้องน้ำ Channel แล้วก็ป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ ได้เดินทางมาขอโชคขอลาภปู่พญาเต่าขอเลขเด็ด ขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ทั้งเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งทั้งเลขท้ายสองโต ให้ FC ทั้งบ้านเด้อปู่ของงวดวันที่1 ตุลาคม 2567 นี้ มาขอมื้อนี้ก็มาขอเลขธูปกับเลขเซียมซีเด้อปู่เด้อ ขอให้ปู่ จับให้หยิบให้ตัวใดมันสิออกกับปู่ก็จับให้หยิบให้ดลบันดาลให้มัน ขึ้นในเลขธูปเลขเซียมซีนี่เด้อปู่ให้ FC ทั้งบ้านเพิ่นได้โชคได้ลาภเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงให้เพิ่นเด้อปู่เด้อFC ทั้งบ้านเพิ่นก็ศรัทธาปู่ บ่ว่าแต่ผู้ทั้งทีมงานก็ศรัทธาปู่เลย ได้เดินทางมาหาปู่ทุกงวดทุกงวดปู่ก็ให้ทุกงวดเอาโลด ก็บ่ได้ว่าเด้ก็ขอให้ปู่ให้อีกนะ เด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุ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 เด้อปู่ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆเลยปู่เอ้ย ให้ FC เพิ่นได้มีโชคมีลาภไปกับปู่ มื้อนี้ก็สิให้น้องน้ำเพิ่นเขย่าเนาะค่ะเนาะ ว่าน้องน้ำกับปู่พญาเต่านับเบิ่ง น้องน้ำกับปู่พญาเต่าเพิ่น
8 10 10ไม้นะคะทุกคน
ถืกชะตากันเนาะค่ะเนาะ
ขออนุญาตยืนเด้อปู่
ค่ะ
อย่า ถือ อย่าถืออย่าสา <laughs> มันเปียก หมายแรก
เดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่งกล้องก่อนเพราะว่ากล้องมัน
หมายแรกหมายเลข2นะคะทุกคน หมายเลข2หมายแรกหมายเลข2ค่ะเลขเซียมซี
หมายแรกหมายเลข2ไม้ที่สอง
หมายที่สองกับหมายเลข2ค่ะ หมายเลข2 2 2
2 2
2 2นะคะทุกคน
2 2 4 2 4ก็เป็นไปได้เนาะค่ะท่านผู้ชม2 2ตัว2 2 4
ตัวนึงนะปู
นั่นปู่เพิ่นยิ้มอยู่ ไม้ที่ 3ออกมาแล้วนะคะ
ไม้สุดท้าย ไม้สุดท้าย หมายเลข1ค่ะ
221หรือว่า 241
221หรือว่า 227
227 221 241เพราะว่า2 2ตัวก็เป็น4ก็ได้ เอา
กับบ่รู้ละค่ะ
ค่ะ
<laughs> ตามนี้นะคะทุกคน
สำหรับตัวเลขเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลข
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เนี่ย
คือเสียงเอียงคือจังเสียงคนยางกับพองกันเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าบ่มีคนบ่มีไผเนาะค่ะ ค่ะ
ค่ะเลข
เลขเซียมซี
CMC ก็ได้221นะคะทุกคนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอเลขธูปนะคะทุกคน
เลขเซียมซี221เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวสิส่องหางประทัดให้เบิ่งนำอยู่ค่ะแปลกค่ะงวดที่แล้วโค้งสุดท้าย มาจุดเลขประทัดกับหนุ่มอามกับมาวินกับน้องน้ำเนาะค่ะเนาะ ประทัดไม่แตกเบิดแต่ว่าบ่มีเลขหางประทัดเนาะค่ะท่านผู้ชม
หาจังใดก็หาบ่พอค่ะ
แปลกมากๆแม่นค่ะหาจังใดก็หาบ่พอ
FC ว่ามันค้างอยู่เทิงต้นไม้ต้นหยังบ่
บ่มีมันบ่ได้ก็เบิ่งอยู่ค่ะ
ก็บ่มีเด้ค่ะ
แม่น
เพราะว่าก็ดูอยู่นะคะทุกคน
แต่ว่าก็ได้ส่องให้หางประทัดตัวนี้ให้เบิ่งอยู่เนาะหางประทัดเก่าปู่แหม มันมีอันมี7337อยู่955
เลขธูป ไก่ไหม้เบิด
เดี๋ยวรอเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
มาสองคนก็เป็นตื่นๆอยู่เด้ค่ะทุกคน
แม่นค่ะมันเงียบไหมคะเงียบสงบ
มาสองคนก็เป็นตื่นๆอยู่ เลขธูปไป ท่านผู้ชมเดี๋ยว จะพาท่านผู้ชมไปดูรอบๆก่อนนะคะเดี๋ยวป้าต๋อยจะได้มาส่อง
ค่ะเดี๋ยวสิส่องเลขหางประทัดให้ดูนะคะ
เลขหางประทัดตัวเดิมด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าทางช่องน้องน้ำเนี่ยส่องไปแล้วเนาะค่ะทุกคน
ค่ะ
เดี๋ยวแล้วก็ระหว่างนั้นก็รอเลขธูปก่อนนะคะทุกคนค่ะพอส่องเลขธูปเสร็จก็จะได้เดินทางกลับนะคะ
ค่ะไปค่ะ
ไปค่ะ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขธูป เดี๋ยวเลขธูปใหม่บ่ทันเบิดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งเนาะค่ะ บูรณะวันที่ 5นี่เนาะค่ะ5 กพ 47เนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าปู่เราเป็นตาใจดีเนาะค่ะ
แม่นมื้อนี้ปู่หน้าตาสดใสเด้ ปู่ยิ้มแหม คิดว่าปู่เพิ่นต้องให้อยู่ดอกงวดนี้ บ่คิดว่าดอกว่าปู่ให้ซุงวดมา
แม่นเนาะค่ะ
ให้เรื่อยๆเนาะค่ะให้มาตลอดเนาะค่ะกับปู่พญาเต่าค่ะ เลขธูปไหม้บ่ทันเบิดเนาะค่ะเดี๋ยวสิพาส่องหางประทัดก่อนเนาะค่ะเนาะ หางประทัดเก่าปู่
บายสีอันก็เริ่มเหี่ยวแล้วเนาะค่ะโอ้บ่แม่นเริ่มเหี่ยวอาจจะเป็นใบตองก็เหี่ยวแล้ว
แม่นใบตองเหี่ยวใบตองเหี่ยวไว
แล้ว ใบตองมันได้บ่โดนเนาะค่ะทุกคน
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เฮ็ดมาให้ปู่ก็
หางประทัดเนาะค่ะ 79355เนาะค่ะ
เหี่ยวเดี๋ยวจั่งเฮ็ดมาใหม่ เพราะว่าเราก็สิได้เดินทางมาหาปู่อยู่บ่
หางประทัดเก่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากับปู่พญาเต่านี่หางประทัดที่ห้อยอยู่นี่นะคะท่านผู้ชม เพิ่นก็ให้เข้าแล้วเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาตลอด อันนี้ก็93425เนาะค่ะ
บรรยากาศเงียบ
ปังๆเด้อปู่เอ้ย กับหางประทัดนี่เพิ่นเฮงๆรวยๆอยู่นี่เนาะ ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะหางประทัดเก่าปู่ เลขธูปไหม้บ่ทันได้เบิดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าท่านผู้ชมจำได้บ่ค่ะนั่น โพนหม่องหันจอมปลวกหม่องหันโพนหม่องหันเนาะค่ะ ที่น้องน้ำมากับหนุ่มอามก็เห็น มาวินมากับป้าต๋อยมาวินก็เห็น เห็นคือจัง มีคนนั่งอยู่เทิงเครือไม้เนาะค่ะ ก็สิแต่ว่าคนหรือว่าจะอิหยังก็บ่ฮู้เนาะค่ะ เห็นเป็นเงาเนาะค่ะที่นั่งอยู่เทิงโพนนั่นเนาะค่ะนั่งอยู่เทิงเครือไม้ แต่ว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็บ่ได้มาลบหลู่เนาะค่ะเนาะ บ่ได้ลบหลู่บ่ได้มา อันนี้แต่อย่างใดมาตั้งใจมาหาปู่ มาขอโชคขอลาภใกล้แล้ว เหลืออีกตัวหนึ่ง มาขอโชคขอลาภให้กับ FC ทางบ้าน มาหาปู่พญาเต่าเนาะค่ะเนาะกับปู่พญาเต่า ปู่เพิ่นก็เป็นตาใจดีเนาะค่ะมื้อนี้หน้าตาเพิ่นสดใส ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่มื้อนี้เนาะแต่ว่าเป็นขนเคียงลุกหยาบๆเป็นขนเคียงขนหัวลุกเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไหม้เบิดแล้วค่ะน่ะ
เดี๋ยวให้น้องน้ำเพิ่นส่องก่อน แต่ว่าท่านผู้ชมเอ้ย ขับรถมอไซค์เข้ามากับน้องน้ำเนาะค่ะเนาะ งูเลื้อยตัดหน้าค่ะท่านผู้ชมก่อนสิฮอดศาลปู่นี่ งูเลื้อยตัดหน้าซึ่งทะเบียนรถก็4144เนาะค่ะท่านผู้ชม ทะเบียนรถ แต่ว่าก็บ่แน่เด้4144
865นะคะทุกคน
ทางด้านนั้นก็เป็นลำ เป็นห้วยเนาะค่ะ เป็นห้วยหินลาด เงียบเนาะค่ะท่านผู้ชม
งวดวันที่ 1 ตุลาคม
บ่มีไผกล้าย่างผ่านนี่เลย
นะคะทุกคน ค่ะ
แต่ว่ามากับน้องน้ำสองคนก็เสียวๆอยู่เนาะค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม
มาหาปู่นี่แต่ว่าก็
ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะทุกคน
มั่นใจแต่ว่ามาหาปู่ลูกหลานมาหาปู่
ค่ะมาหาแนวทาง
มาขอโชคขอลาภนำปู่นี่
เป็นนะคะ
ปู่เพิ่นก็สิเมตตาเนาะค่ะเนาะ
ตามนี้นะคะทุกคนกับศาลปู่พญาเต่านะคะทุกคน
ค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะ เลขธูปนี่ได้นำคำหมากคำพลูมาถวายปู่พร้อมทั้งขันดอกไม้ มื้อนี้ก็มีของมาเซ่นไหว้นำอยู่ค่ะ มีผลไม้เนาะค่ะเนาะมาให้ปู่
ตามนี้นะคะทุกคน เลขธูปเลขเซียมซีได้ขอปู่แล้วปู่ขอแล้ว ทะเบียนรถนะคะ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ตามนี้นะคะทุกคนค่ะ
เลขธูปไหม้เบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ก็
มาขอกับปู่พญาเต่า
อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
895เนาะค่ะ
น้องน้ำ Channel นะคะทุกคนแล้วก็
895 หรือ 865 เนาะค่ะท่านผู้ชม เนี่ยขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีเด้อ
ไม่ว่าจะเป็นทางทีมงานนะคะ ทีมงาน
กับศาลปู่พญาเต่าเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
ต่อยคนมีเซนส์ บ่าวแอม Channel
กสิประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อาร์มคนเดิม Channel และ พ่อทองแหลคนเดิมนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะด้วยค่ะ
ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะหาแนวทางให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
กับปู่พญาเต่าก็มาขอให้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ก็ ช่วงสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็
มาขอมาตามต่อให้แล้วกับปู่พญาเต่า
ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สาธุเด้อปู่
ปัง ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนค่ะมีโชคมีลาภ
บ่ว่าสิเป็นเลขเซียมซี่เนาะค่ะ
นะคะทุกคน
เลขเซียมซี่ก็ได้221เนาะค่ะ
นี่เนาะค่ะทาง
เลขธูปก็ได้ 895
ใจขอตัว ก่อนเนาะค่ะทุกคน ก็จะได้
ก็ประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ สิได้กราบลาปู่ลา FC ทางบ้านไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ที่ไหนยังไงอะไรยังไงนะคะก็
ค่ะ อย่าลืมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย
รอติดตามชมนะคะทุกคนค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม
ช่องป้าต๋อยคนมีเส้นน้องน้ำ Channel เนาะค่ะเนาะ
ชมนะคะ
กับพร้อมกับทีมงานล่ะค่ะหลายๆท่านที่ได้เอ่ยมาแล้วล่ะค่ะ
เป็น คอมเมนต์ กับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ
ให้กำลังใจ
ขอให้ FC
คอมเมนต์ทักทายเนาะค่ะกับ
ทางบ้านสุขภาพร่างกายแข็งแรง
คุณนะคะ
ร่ำๆรวยๆขอให้โชคดี
นะคะกับ
ตลอดปีตลอดไป
ได้กลับกันแล้วนะคะ
กะสำหรับมื้อนี้กะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดี
ป้าต๋อยคนมีเส้นน้องน้ำ Channel ก็สิได้ขอโตลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า EP หน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ